นี่เปิดตัว พร้อมวันนี้จะมาหยอดเห็บหมาเห็บแมว <laughs> หยอดหมัดแมวนะคะ นี่เจ้าอิงอิงนะคะ ตัวแสบ ขี้อ้อน นี่นะคะ ยาหยอดเห็บหมัดแมว อันนี้สำหรับแมว โดนแน่ร้อง นี่นะคะ แกะแล้ว แหวกตรงระหว่างไหล่นะคะ แหวกขน ขนมันเยอะเนาะ ค่อยๆเทไป
หมดแล้วเหรอ
เทจนหมด
จริง เป็นเขาจริงๆเลย
ถ้าเลอะมือก็รีบไปล้างมือนะคะ นี่
ดูหน้าคนสวยนะ
เสร็จแล้วไปอีกตัวหนึ่ง
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
นี่อีกตัวหนึ่งจีจี หลับอยู่ค่ะ ไป
กูว่าตายแน่มึงนอนสภาพนี้ ตายยัง
เกือบแล้ว
ตก
มาลูก ใส่ยาก่อน โอ้โห
หน้าคนยังไม่ตื่นนะครับ กะทิน้อย
โอ้โห มันไม่ตื่นจริงๆ
อ้อนสุดฤทธิ์เลยนะครับเพราะว่าหนูยังไม่ตื่นหนูกำลังงอแง
หยอดยาก่อนนะลูกนะ
แม่จะทำอะไรก็ รีบๆทำเถอะ หนูง่วงนอน ดูดิมาปลุกหนูตื่นอย่างเงี้ย099โทรมาแล้ว099
หมดแล้ว อ่ะ เสร็จแล้ว ไป โอ้โหสะบัดซะ หยอดยาแล้ว อ๋อ กิ้งเลย อิงอิงมานอนแล้วจ้า นอนทั้งวันเลย เบาะมีไม่นอนนะ ชอบนอนใต้โต๊ะ นู่นอีกตัวหนึ่ง จีจีนอนใต้เปล <laughs> กำลังง่วงเลยแม่ ปลุกตื่นไปหยอดยาทำไมเนี่ย ง่วงอะเนี่ย โอ้